มาพ่อกุหลาบให้
เป็นกำลังใจให้นะคะ
หมื่นแล้วหมื่นแล้วได้ครับได้ครับ
นะคะ
หมื่นแล้ว ตายแล้วนะครับพี่ตัวเปลี่ยนแล้ว ป้ารถ
ไปครับไป
ไปไหน
โอเค
ไปหน้าครับไปหน้าประตูเลยครับไปหน้าประตูไปหน้าประตูลงไปหน้าประตูครับ
หน้าเลย
อยากนอนอยากนอนไปรถ รถจอดอยู่หน้ารถจอดอยู่หน้า
สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทุกๆท่านที่ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนอยู่ต่างประเทศนะคะส่งข้อความมาหานางคุณนางช่วยลุงพลหน่อยนอนไม่หลับไม่ได้หลับได้นอนเลยนะคะโอ้ยนอนกันได้แล้วนะคะเนาะนอนกันได้แล้วตอนนี้ลุงนะคะออกมาแล้วแล้วก็เดินทางกลับบ้านแล้วนะคะระหว่างที่รอลุงพลอยู่นะคะ FC ค่ะไปรอตั้งแต่เช้านะคะถือช่อดอกไม้ไปรอลุงตั้งแต่เช้า จนนะคะ3 ทุ่มนะคะลุงพลก็ยังไม่ได้ออกมา FC ก็รอทั้งน้ำตาค่ะเพราะว่านะคะช่องยูทูบเบอร์แอบไปส่องเห็นนะคะ FC ลุงพลที่รออยู่นะคะน้ำตาซึมออกมานะคะรอทั้งน้ำตาลุ้นระทึกนะคะลุ้นระทึกนะก็สงสารนะคะอุตส่าห์ไปรอนะคะเนาะแต่นะคะน้องเมเดย์ยังมั่นใจเพราะน้องเมเดย์แอบเห็นเอกสารนั่นเองน้องเมเดย์บอกว่าลุงนะคะเซ็นรับเอกสารที่มาในฐานะพยานน้องเมเดย์จึงมีลุ้นว่าลุงต้องได้กลับออกมานะคะใจหนึ่งนะคะทุกคนก็ รอกันนะคะรอลุ้นกันแต่ทนายก็ออกมาพูดว่าการที่อยู่นานๆไม่ใช่ว่าจะตกเป็นผู้ ต้องหานะคะบางทีอาจจะเป็นคือพยาน นะคะทนายก็พูดอยู่หรือบางทีอาจจะกันไว้เป็นพยานอย่างเงี้ยก็พูดกันไปนะคะต่างๆนานาก็รอกันแบบทั้งน้ำตาค่ะคนที่รอนะคะ FC แอบร้องไห้รอเนาะเห็นแล้วนางซึ้งนะคะที่ รักให้กำลังใจลุงพลมากๆเลย พอลุงพลออกมานะคะนักข่าวก็สัมภาษณ์ลุงนะคะว่าลุงมีความรู้สึกยังไงที่เข้าไปในห้องนั้นนะคะลุงก็บอกว่า มันก็เหมือนเราไปนั่งอยู่ในห้องปกติ แล้วถามว่าการเป็นยังไงเจ้าหน้าที่ถามอะไรบ้าง ลุงนะคะแกก็พูดมากไม่ได้นะคะเพราะว่านางรู้อยู่แล้วค่ะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย เขาเห็นมีนักสื่อข่าวรออยู่อย่างนั้นแหละถึงลุงพลถึงได้ออกมาช้านะคะพอเขาเจอนักข่าวเจอคนยืนรอเยอะๆเนี่ยเขาก็จะไปบอกลุงแล้วค่ะเจ้าหน้าที่ก็จะไปเรียกลุงไปคุยอีกรอบว่า เมื่อเขาสัมภาษณ์อย่าพูดอะไรที่เราสัมภาษณ์คุณหรือเราสอบคุณเนี่ยห้ามพูดออกมาห้ามพูดออกไปเพื่อมันเป็นผลต่อรูปคดีนะคะลุงเลยพูดแต่ว่าก็แค่ถามคำเดิมๆวนไปเวียนวนมาผมก็พูดแค่ว่าใช่กับไม่ใช่เพียงเท่านั้น แล้ว ลุงนะคะมาในฐานะอะไรลุงก็พูดไปโอ้ก็คงเป็นผู้ต้องสงสัยนั่นแหละครับแต่ว่าคุณเมเดก็พูดไปว่าก็เห็นในเอกสารเป็นมาในฐานะพยานนี่ค่ะแต่ลุงไม่พูดนะคะแต่ลุงไม่พูดเนาะเพราะว่ามันเป็นการนะคะความลับของเจ้าหน้าที่เนาะก็คือประมาณนี้นะคะเนาะแล้วลุงก็เดินทางกลับบ้านนะคะแล้วก็ FC ค่ะรอรับให้ดอกไม้เต็มนะคะเนาะนี่แหละค่ะนะคะนางก็ออกมาบอกแล้วนะคะว่าอย่าห่วงอย่าลุ้นจนเกินไปไม่หลับไม่นอนนะคะมันเสียสุขภาพตัวเองเนาะอะไรนะคะไม่แน่ไม่นอนนะคะเนาะก็เพียงแค่ขอพรว่าถ้าลุงบริสุทธิ์จริงขอให้ลุงพ้นนะคะมลทินหากลุงเป็นผู้ร้ายลุงก็ต้องรับชะตากรรมมิฉะนั้นเรานะคะทุกคนหนีเวรกรรมกฎแห่งกรรมไม่พ้นหรือบางทีอาจเป็นวิบากกรรมแต่ชาติที่แล้วของเขาเลยมาพบมาเจออย่างนี้ ต่อมานะคะ ก็ FC นะคะที่ฝ่ายตรงข้ามลุงพลหรือเพจที่ บอกมาพูดว่าลุงจะโดนหลอกมาจับไม่ได้ออกมาเลยนะคะพูดกันต่างๆนานาก็คงจะรู้แล้วล่ะค่ะว่าตัวเองพูดผิดนะคะตอนนี้ลุงออกมาแล้วนะคะส่วน FC ที่รอลุ้นว่าลุงพลจะโดนนะคะกลับออกมาแน่นอนไม่โดนจับแน่นอนมั่นใจว่าลุงไม่โดนจับแน่นอนตอนนี้ก็สมใจนะคะว่าลุงนะคะได้กลับออกมาแล้วและในเอกสารที่ลุงเซ็นมานะคะคำว่าพยานมิฉะนั้นตำรวจเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องกันพยานไว้เต็มที่และก็จะมีนะคะตำรวจคอยคุ้มกันลุงอยู่ตลอดนั่นแหละถึงแม้ว่าจะอยู่บ้านก็จะมีค่ะคำว่าพยานนะคะเจ้าหน้าที่ต้องคอยดูแลและคุ้มกันอยู่แล้วมิฉะนั้นคนที่ จ้องว่าลุงนะคะก็ต้อง ดูดีๆต่อไปนะคะว่าคุณเป็นยังไงเนาะให้ความเป็นธรรมกันด้วยนะคะอย่าเพิ่งใส่ร้ายกันและกันนะคะเหมือนคุณว่าคุณเสนอข่าวถูกตลอดมันไม่ใช่นะอย่างตอนเนี้ยคุณบอกว่าลุงโดนจับแน่โดนหลอกมาจับเนี่ยตอนนี้ลุงยังไม่โดนจับแล้วลุงมาในฐานะพยานนะคะไม่ใช่ ผู้ร้ายนะคะเนาะก็ให้เกียรติลุงหน่อย นะส่วน FC นะคะที่รออยู่จนไม่ได้หลับไม่ได้นอนก็ไปนอนได้แล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็สมใจแล้วนะคะส่วนใครคิดดีทำดีก็ขอให้เจริญเจริญนะคะผู้ร้ายตัวจริงก็ออกมามอบตัวเถอะค่ะหนักจะได้เป็นเบาเนาะส่วนนะคะใครที่ไม่ทำผิดก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาหลุดพ้นจากข้อครหาภายในเร็ววันขอให้ FC ของนางคิดดีทำดีจะได้มีความสุขนะคะส่วนคลิปนี้นางไปก่อนนะคะขอบคุณที่รับชมและติดตามให้กำลังแรงใจค่ะ ไปแล้วนะคะขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์ขอให้เจริญเจริญถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะคะ FC ที่น่ารักที่ดีสาธุสาธุสาธุค่ะ
นั้นคนนี้มาไม่ครับ ผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่ทำแบบนั้น
พอแล้วครับพอ
นะครับ
ลุงกลับเลยใช่ไหมลุงก็กินข้าว
ครับก็กลับเลย
กลับ
ก็กินข้าวก็เดินทางกลับ
โอเคครับ ครับ ครับเดินทางกลับครับ
ไหนนามบัตร
ลุงพลไปนั่งรถครับลุงพลไม่ต้องขึ้นรถตำรวจครับไปนั่งรถเลย
มี FC รอให้ดอกไม้
ไปนั่งรถเราเลย
โอเคเดี๋ยว
ขึ้นรถ
รถมาถ่ายอยู่
ส่งลุง โอเคโอเคไปนั่งรถเราครับไปนั่งรถเราครับไปนั่งรถเราเน่งเน่ง
FC ค่ะมาตั้งแต่เช้าแล้ว
คนเขามาพ่อกุหลาบให้
เป็นกำลังใจให้นะคะ
ได้ครับได้ครับ
ตายแล้วนะครับพี่เปลี่ยนแล้ว ป้ารถ
ไปครับไปไป ไปหน้าครับไปหน้าประตูเลยครับไปหน้าประตูไปหน้าประตูลุงไปหน้าประตูครับ
หน้าเลย
รถจอดอยู่หน้ารถจอดอยู่หน้า ไม่เป็นไรครับตำรวจกลับกันเองได้นะครับ
ใจให้นะคะสู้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  เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย แต่ กำลังใจให้
ลุงพลว่าโอเคไหม ลุงพลดู ไม่ถูกแกแล้ว ที่ออกมายังไงครับ หมื่นแล้ว มาถึงที่แล้วนะ วันนี้สำเร็จแล้ว จวดนะเดี๋ยวผมขอยืมไทยมันนอกก่อนนะจวด